นี่นะครับตอนนี้ของมา ถึงแล้วนะครับถึงเช้า โอ้โหเรียบร้อยนะครับตอนนี้ เตรียมมาลงเลย
ดึงบนมาก่อนดึงเชือกอันบนมาก่อน
ไอ้ปูดำเอาออกมา
ด้านบนนะดึงมาเลย ดึงมาเลย
นี่นะครับ หมดไหมเนี่ยไม่หมดแล้วเนี่ยไว้เนี่ย เสียไปแล้ว นี่
ซ้อนกัน
ต้องซ้อนๆกัน
อยู่ซี่เดียวก็ซ้อนกัน
เฮ้ยดำกับเงินต้องออกมาหลอดเนี้ย
เนี่ยรังยังมั่ว แต่ทีนี้มีทอง
เอาเงินดำเงินนี่ออกมาก่อนเพราะลูกค้าถามหาสีเงินอยู่ เอาออกมานี้
อันนี้เงินไม่ใช่เงินดำครับเงินทอง
อ้วนลบ
เป็นกระสอบไม่เฉย
นี่
ไอ้มายะ
เอาลงมาแล้วปูดูแยกสีก็ได้ แล้วคนหนึ่งก็เรียง นี่โอ้โห ดูพอคร่าวๆอ่ะให้จะรู้คร่าวๆอ่ะ
นี่เงินแดงว่ะ
เอา
ไอ้เงินเยอะกว่า
เงินแดงออกมาแดงลูกแดงหน้าร้านแล้วไม่มี
แดงวงเดียวเอง
เงินแดงออกมา เอาออกมานี้เงินกระแดงอ่ะ
นี่ค่าสีนะ
เนี่ยมาช่วยนี้ก็แดง
นี่ค่าสี
หาสีไปก่อน หาสีเอาออกมาเลยไอ้ไก่
เฮ้ยสีม่วงมีคู่เดียวน้องข้างเดียว
อันนี้
แยกไว้ก่อน ฮะ
มันเงินอย่างเดียวนะเงินก็แดง
มีฟ้าหมดเลย
ไม่รู้มัน นี่
อันนี้ฟ้าล้วน
เอาฟ้าล้วนไปเลย มามีแยกสีด้วย ฟ้าล้วนไปต้องมุมนึงอ่ะ
ฟ้าอะไรอ่ะ
คนเรียงทางนั้นให้รู้
ไม่ใช่นี่ทอง
โอ้